ลูกเขยคนยาก กาลครั้งหนึ่ง มีเศรษฐีคนหนึ่ง ชอบทำบุญทำทานมาก ชอบช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองอยู่เป็นประจำ วันหนึ่ง เศรษฐีก็คิดว่า หมู่บ้านของเรานี้ยังไม่มีพระประธานเลย อยากได้พระประธานไว้ประจำหมู่บ้าน จึงไปบอกชาวบ้านให้ช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะได้พระประธานไว้ประจำหมู่บ้านของเรา มีผู้หญิงคนหนึ่ง อยากจะทำบุญกับคนอื่นๆด้วย แต่เพราะยากจนไม่มีเงินทองเลย นางอยากจะหาเงินมาทำบุญ จึงคิดว่าจะออกไปตัดฟืนไปขาย หาเงินไปร่วมทำบุญ คิดแล้วก็ออกเดินทางไปตัดฟืนในป่าคนเดียว ไม่ได้กินข้าวกินน้ำจนแสบท้องไปหมด ระหว่างที่ตัดฟืนอยู่นั้น มีชายคนหนึ่งเดินผ่านมา จึงถามนางว่าจะตัดไม้ไปทำอะไร นางก็ตอบว่า ท่านเศรษฐีจะสร้างพระประธาน นางเลยมาตัดฟืนเพื่อที่จะเอาไปขาย หาเงินไปร่วมทำบุญนั่นแหละ ชายคนนั้นได้ฟังก็อยากจะทำบุญด้วย จึงช่วยตัดฟืนได้จำนวนมาก แล้วช่วยกันหาไปให้ท่านเศรษฐี พอสร้างพระประธานเสร็จก็มีการทำบุญ หญิงคนนั้นก็อธิษฐานว่า ขอให้ได้ไปเกิดเป็นลูกเศรษฐี ส่วนชายคนนั้นก็ภาวนาขอให้ได้ไปเกิดบนกองเงินกองทอง ต่อมาเมื่อทั้งสองคนตายไป หญิงคนนั้นก็ไปเกิดเป็นลูกสาวเศรษฐี พอโตเป็นสาว เศรษฐีก็อยากจะหาลูกเขยให้เป็นคู่ชีวิตของลูกสาว จึงให้คนรับใช้ไปป่าวประกาศ หาชายหนุ่มทั่วเมืองมาให้ลูกสาวของตนเลือก ผู้ชายทั้งเมืองก็เข้าเมืองมาเพื่อให้ลูกสาวเศรษฐีได้เลือกเป็นคู่ แต่นางก็ไม่พึงพอใจใครสักคน พ่อเศรษฐีจึงถามคนรับใช้ว่ายังมีผู้ชายในเมืองเหลืออยู่อีกหรือไม่ คนรับใช้ก็ตอบว่ายังมีผู้ชายอีกคนนึงเป็นคนยากจน ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าจะนุ่ง มันอายก็เลยไม่มาให้เลือก ท่านเศรษฐีจึงให้คนใช้เอาเสื้อผ้าไปให้ชายยาจกคนนั้นนุ่ง แล้วพาตัวเข้ามาที่บ้านเศรษฐี ชายคนนั้นแท้จริงแล้ว ในอดีตชาติ ก็คือชายคนที่ช่วยนางตัดไม้ในป่าไปทำฟืนนั่นเอง ด้วยบุญที่ทำร่วมกันมาในอดีตชาติ จึงทำให้ลูกสาวเศรษฐีเกิดหลงรักชายยาจกตั้งแต่แรกเห็น จึงเลือกชายยาจกมาเป็นสามี พ่อเศรษฐีได้ฟังก็เสียใจว่าลูกสาวจะเลือกคนยากจนอย่างนี้มาเป็นคู่ชีวิต ก็จะอับอายชาวบ้านชาวช่อง จึงบอกลูกสาวว่า ลูกเอ๋ย ลูกเลือกคนยากจนคนนี้มาเป็นสามี พ่ออายชาวบ้านเขา เอาอย่างนี้ พ่อจะแบ่งเงินทองให้ แล้วให้ลูกออกไปอยู่ด้วยกันเสียที่บ้านสามีของลูกโน่น อย่าอยู่ที่บ้านนี้ พ่ออายชาวบ้านเขา ทั้งสองผัวเมียจึงได้เงินทองจากเศรษฐีที่แบ่งให้นั้นไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่กระท่อมปลายนาเพียงสองคน เงินที่ได้มาก็เอาไปซื้อของกินของใช้หมดไปทุกวันทุกวัน ชายผู้เป็นสามีจะออกไปทำงานที่ไหนก็ไม่พอกิน เงินก็ร่อยหรอหมดไปจนเหลือทองชิ้นสุดท้าย ลูกสาวเศรษฐีจึงบอกสามีว่า พี่เอาทองนี้ไปขายในเมือง เอาเงินมาซื้อของกินของใช้เถอะ ฝ่ายชายหนุ่มผู้เป็นสามีเกิดมาก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนว่านี่คือทองคำ ก็เถียงเมียไปว่า นี่มันใช่ทองที่ไหน นี่มันเป็นกรวดต่างหาก จะให้พี่เอาไปขายได้ยังไง กรวดนี้ที่พื้นกระท่อมมีเยอะแยะไป เมียก็เลยถามว่า ไหน พี่ลองพาฉันไปดูสิ พอชายยาจกพาเมียไปดู ก็ปรากฏว่าด้านใต้กระท่อมนั้นเต็มไปด้วยทองคำสุกอร่าม จึงไปบอกพ่อเศรษฐีให้มาดู พอท่านเศรษฐีมาดูก็เห็นว่าเป็นทองคำจริงๆ จึงสั่งคนใช้ให้เอาเกวียนมาลากทองคำนั้นกลับไปบ้าน ลากไปเจ็ดวันเจ็ดคืนก็ไม่หมด เศรษฐีดีใจมาก เลี้ยงต้อนรับลูกเขยใหญ่โต ชายยาจกยากจนที่ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้าติดกาย ก็กลายมาเป็นมหาเศรษฐีร่ำรวย มีเงินมีทองใช้ กินไปอย่างไม่รู้จักหมดชั่วชีวิต นิทานที่ฟังจบลงไปนั้น เป็นผลผลิตของโครงการการผลิตคลิปเสียงนิทานพื้นบ้าน และคำศัพท์สำนวนล้านนา เพื่อเผยแพร่บนสื่อออนไลน์และสื่อวิทยุ ของโครงการจัดตั้งศูนย์ล้านนาสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากยุทธศาสตร์ที่สามเชิงรุกด้านล้านนาสร้างสรรค์ เฮายังมีนิทานม่วนๆแหมหลายเรื่องให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ตัวนะเจ้า ขอบคุณเจ้า